สวัสดีครับ วันนี้เรื่องบ้านๆจะพาทุกคนมาชมบ้านแฝดรีโนเวทใหม่ ในหมู่บ้านพฤกษาดี ตั้งอยู่ที่รังสิตคลองสาม จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ สามสิบหกจุดแปด ตารางวา ห้า ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ หมู่บ้านพฤกษาดีนั้นอยู่ใกล้กับบิ๊กซีคลองสาม ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ตลาดไทย มอธรรมศาสตร์ ซึ่งสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกเลย ตัวบ้านสามารถจอดรถในบ้านได้สามคันแบบสบายๆเลยนะครับ มีการต่อเติมหลังคาโรงรถเอาไว้ให้เรียบร้อย ด้านข้างมีประตูเชื่อมกับห้องครัวนะครับ มีปั๊มน้ำแท้งน้ำติดตั้งให้เรียบร้อย ด้านในมีฟาสาดช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับตัวบ้าน ภายในบ้านมีการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ มีการทาสีให้ใหม่ทั้งหลังเลย ชั้นล่างมีห้องนอนเพิ่มอีกสองห้องทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ห้องน้ำก็มีการปูกระเบื้องให้ใหม่ มีการเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ห้องครัวด้านหลังมีขนาดกว้างขวาง มีการก่อเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานเอาไว้แล้ว รวมถึงมีจุดสำหรับวางเครื่องซักผ้าให้ครบเลยนะครับ มาที่ชั้นสองของบ้านกัน มีทั้งหมดสามห้องนอนและห้องน้ำด้านบนหนึ่งห้องนะครับ ห้องนอนแรกจะเป็นห้องนอน master bedroom มีขนาดกว้างขวางกำลังดี ห้องต่อมาจะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนะครับ ห้องน้ำชั้นบนมีการทำใหม่เช่นกัน แต่ลวดลายกระเบื้องจะแตกต่างจากห้องน้ำด้านล่างนะครับ เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวบ้าน